เปิดคลัง Toyota Altis ที่มีให้เลือกมากกว่า 50 คัน มาพร้อมดอกเบี้ยเพียงแค่ 1.59 เท่านั้น มีตั้งแต่ปี 2016 จนถึงปี 2021 ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 369,000 บาท มาเริ่มกันที่คันแรกกันเลยกับคันนี้นะคะ Toyota Altis ปี 2016 ราคาเพียงแค่ 369,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 6,000 กว่าบาท ปี 2019 ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 429,000 บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นจ้า หรือจะเป็นโฉมหน้าใหม่นะคะน้องแหม่มมีให้เลือกทั้ง 2 โฉมเลย ไม่ว่าจะเป็นโฉมหน้าเดิมหรือโฉมหน้า minor change ไมล์เพียงหลักหมื่นเท่านั้น ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 59,000 บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 9,000 กว่าบาทตลอดสัญญา หรือจะเป็นสายไฮบริดน้องแหม่มก็มีมาให้เลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ Toyota Corolla Altis 1.8 Entry ตัวไฮบริดได้ปี 2020 ไปด้วย บอกเลยว่าคันนี้สวยมากในราคาเพียงแค่ 549,000 บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 9,000 กว่าบาทตลอดสัญญา มาเอาใจสายสปอร์ตกันบ้างกับรถเก๋งซีดานยอดฮิต Toyota Corolla Altis 1.8 GR Sport คันนี้ได้ปี 2019 ไมล์เพียงแค่ 60,000 เท่านั้น มาพร้อมชุดแต่ง GR Sport รอบคัน หั่นราคาเหลือเพียงแค่ 598,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่หมื่นต้นๆเท่านั้นสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเดี๋ยวนี้น้องแหม่มมีโปรโมชั่นพิเศษให้อีกด้วย ดอกเบี้ยเพียงแค่ 1.59 เท่านั้น ขับฟรี 90 วัน และยังมีบัตร SRT Family Card ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานให้อีกด้วย และยังไม่หมดนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจจะซื้อสด น้องแหม่มไม่เก็บ VAT จ้า ใครที่สนใจก็โทรมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 095-030-4555 เบอร์นี้โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ และโทรกันเข้ามาเยอะๆนะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ